สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อ การปรับเพดานเงินประกันสังคม จาก 15,000 บาทขยายไปเป็น 17,500 บาท ไปสู่ 20,000 บาท และสูงสุดที่ 23,000 บาท จากการปรับเพดานค่าจ้างในครั้งนี้ จะทำให้สิทธิประโยชน์ในระบบประกันสังคมเพิ่มขึ้นอย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันนะครับสำหรับการปรับเพดานเงินประกันสังคม ทางสำนักงานประกันสังคมจะปรับเป็นขั้นบันได 3 ขั้นนะครับ บันไดขั้นที่ 1 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม 2569 ถึงธันวาคม 2571 เพดานค่าจ้างจะเป็น 17,500 บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ที่มีเงินเดือนเกิน 17,500 บาท จะมีการหักเงินสมทบเพิ่มขึ้น จากเดิม 750 บาท เป็น 875 บาทต่อเดือน แบ่งเป็น เงินเก็บออมชราภาพ 3% 525 บาท จากเดิม 450 บาท เพิ่มขึ้น 75 บาทต่อเดือน รวมต่อปีเมื่อรวมกับเงินสมทบจากนายจ้าง จะมีเงินออมเพื่อชราภาพรวมถึง 12,600 บาท มากกว่าเดิมถึง 1,800 บาทต่อปีเลยทีเดียวครับ และยังมีผลต่อเงินทดแทนอื่นๆ เช่น กรณีทุพพลภาพ เดิมได้วันละ 250 บาท เพิ่มเป็น 292 บาทต่อวัน หรือ 8,750 บาทต่อเดือน จากเดิมสูงสุด 7,500 บาท กรณีว่างงาน ลาออกเอง เดิมได้วันละ 150 บาท เพิ่มเป็นวันละ 175 บาท หรือ 5,250 บาทต่อเดือน ในกรณีว่างงาน 30 วัน กรณีว่างงาน ถูกเลิกจ้าง เดิมได้วันละ 250 บาท เพิ่มเป็น 350 บาทต่อวัน รวม 1,500 บาทต่อเดือน หากว่างงาน 30 วัน จากเดิมเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ บันไดขั้นที่ 2 เริ่มตั้งแต่มกราคม 2572 ถึงธันวาคม 2574 เพดานค่าจ้างจะเป็น 20,000 บาท เมื่อเพดานเพิ่มขึ้น เงินทดแทนกรณีต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นตาม โดยเฉพาะเงินชราภาพ และเงินกรณีว่างงานก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ บันไดขั้นที่ 3 เริ่มตั้งแต่มกราคม 2575 เป็นต้นไป เพดานเงินประกันสังคมจะเป็น 23,000 บาท แน่นอนว่า เงินทดแทนทุกกรณี รวมถึงเงินสมทบเพื่อการออมชราภาพ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกอย่างชัดเจนครับ หลายท่านที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อฟังคลิปนี้แล้ว คิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เพราะการปรับเพดานเงินเดือนนี้ จะทำให้สิทธิ์ของผู้ประกันตนเพิ่มขึ้น ทั้งด้านเงินออมและเงินทดแทนในยามวิกฤต แต่ในอีกมุมหนึ่ง ผู้ประกอบการหรือนายจ้าง ก็จะมีผลกระทบแน่นอน เนื่องจากต้องสมทบเงินเพิ่มขึ้นตามเพดานใหม่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านเข้าใจชัดเจน เกี่ยวกับการปรับเงินเพดานประกันสังคม หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ